สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลไม้ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟด ประจำเช้าวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมนะชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News โดยราคายางผลไม้ชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ของปี สองพันสิบสี่ ปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ระดับ เจ็ดสิบแปดบาท เก้าสิบ สตางค์ ปรับลดลง หนึ่งบาท แปดสิบ สตางค์ ด้วยปริมาณการซื้อขายรวมณระดับ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คู่สัญญา โดยราคายางได้ปรับตัวลดลงมา ในทิศทางเดียวกันกับราคายางณตลาดกลางยางพาราสงขลาที่ได้ปรับตัวทั้งลดลงทั้งยางแผ่นดิบแล้วก็ยางแผ่นลมควัน สอดคล้องกับตลาดล่วงหน้าที่โตเกียวหรือว่า โตคอมเนี่ยที่ได้ปรับตัวลดลงต่ำกว่าระดับ สองร้อยสี่สิบ เยน เนื่องจากในภาพรวมนั้นนักลงทุนยังมีความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ในประเทศผู้ใช้ยางรายใหญ่ซึ่งก็คือเศรษฐกิจจีน รวมทั้งการที่จีนนั้นได้ลดกำลังการผลิตและอาจไม่สามารถบรรลุเป้าหมายการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่ร้อยละ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ได้ ขณะที่สต็อกยางของจีนก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และก็ยังอยู่ในระดับสูงโดยแตะที่ระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบสอง ตัน ชี้ให้เห็นว่าความต้องการใช้ยางของจีนเนี่ยยังคงอยู่ในภาวะที่ซบเซาและอาจจะชะลอการนำเข้ายางจากประเทศผู้ผลิตยางรายใหญ่อย่างไทยต่อไป ประกอบกับการฟื้นตัวของตัวเลขจ้างงานสหรัฐหรือว่าการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่แข็งแกร่งเนี่ยทำให้นักลงทุนในภาพรวมกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นในการชะลอมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า คิว อี แต่อย่างไรก็ตามราคายางในระยะนี้ ยังคงไม่ปรับตัวลดลงมากเพราะว่ามีปัจจัยทางด้านของสภาพอากาศทางภาคใต้ที่มีฝนตกอย่างต่อเนื่องเป็นอุปสรรคต่อการกรีดยางทำให้ ผลผลิตเนี่ยออกสู่ตลาดเบาบางอีกทั้งในหลายพื้นที่มีปัญหาน้ำท่วมรวมถึงประเด็นที่ว่าเงินบาทก็อ่อนค่าเหนือระดับ สามสิบเอ็ด บาท แล้วก็เงินเยนที่อ่อนค่าเหนือระดับ หนึ่งร้อย เยนก็เป็นแรงขับเคลื่อนต่อราคายาง รวมทั้งราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่เคลื่อนไหวเหนือระดับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล สูงสุดในรอบ เก้า เดือน ก็เป็นผลดีต่อราคายางธรรมชาติของไทย ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิค ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้น ดัชนีราคายางก็ยังเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ต่อไป โดยเคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาท ตามเดิม ยังคงรอเวลาที่จะทะลุออกจากกรอบนี้ โดยสัญญาณ indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังสะท้อนสัญญาณซื้อในระยะในระยะกลางอยู่ ทำให้ประเมินได้ว่าในระยะสั้นนั้นดัชนีมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ดังกล่าวระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาทตามลำดับ โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีก็จะมีแนวรับแรกที่ เจ็ดสิบแปด บาท มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ เจ็ดสิบหก บาท จะมีแนวต้านแรกที่ แปดสิบสาม บาท แล้วก็มีแนวต้านถัดไปที่ แปดสิบห้า บาท สรุปภาพรวม ราคายางจากปัจจัยจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่า ดัชนีในระยะสั้นนั้นยังคงเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ในกรอบระหว่าง เจ็ดสิบหกถึงแปดสิบสาม บาทตามลำดับ จากที่กล่าวไปก็เป็นการสรุปข้อมูลสถานการณ์การเคลื่อนไหวราคายางแผ่นลมชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย ประจำเช้าวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับผมชัยวัฒน์เหมือนมีในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย สำนักข่าวสากลระหว่างประเทศ G7 News สวัสดีครับ
เอเฟก ศูนย์กลางการซื้อขายสัญญาล่วงหน้า Commodities แห่งแรกของไทย ซื้อขายสัญญาล่วงหน้า ข้าว ยาง มัน ใช้เป็นราคาอ้างอิงสำหรับผู้ประกอบการสินค้าเกษตร เป็นเครื่องมือในการลงทุน สะดวกมั่นใจ มาตรฐานสากล สอบถามโทร ศูนย์ สอง สอง หก สาม เก้า แปด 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ เอฟ อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เอเฟก ตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทย รู้ราคา รู้อนาคต ลดความเสี่ยง
มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ขอเชิญชมรายการพิเศษและร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือบุคคลพิการทางสติปัญญา วันรวมใจประชาเมตตาปัญญาอ่อน อังคารที่ เก้า กรกฎาคมนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีทางททบห้า